ทุกคนอะไม่มีใคร perfect ไม่มีใครทำดีทุกอย่าง ซึ่งเวลาเราตำหนิอะเราจะไม่ตำหนิที่ตัวตน เราตำหนิที่พฤติกรรมนั้นๆเนาะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ รายการสถานีนานา เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
สถานีต่อไป นานา Next station นานา by CBN Talk.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสถานีนานา รายการที่ชวนพูดคุยเรื่องต่างๆนานา ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจ การเมือง หรือประเด็นสังคมต่างๆที่คริสเตียนไม่ค่อยพูดถึง อยู่กับส้มชัชราพรค่ะ EP นี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง self esteem หรือการเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ จาก EP ก่อนหน้านี้ที่เราพูดถึงการฝึกลูกให้รู้จักสำรวจความรู้สึกตัวเองถามว่าสำคัญไหมในยุคนี้ก็สำคัญมากเหมือนกันนะคะ เพราะว่าหันไปทางไหนเนี่ยเราจะเจอกับคำวิพากษ์วิจารณ์ได้อย่างง่ายๆ และถ้าใครไม่มี self esteem ก็แอบจะอยู่ยากหน่อยละค่ะ และจากสถิติประเทศไทยฆ่าตัวตายพุ่งสูงเป็นอันดับ 3 ของโลก แล้วส่วนใหญ่เป็นวัยรุ่นอีกด้วยนะคะ วันนี้เราเลยจะมาพูดคุยเรื่อง self esteem กับคุณเค้กนักจิตวิทยาของเรานั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เจอกันอีกแล้ว
เจอกันอีกแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ต่อจาก part ที่แล้วนู้นนะคะ ที่เราได้พูดไปแล้วแหละว่าเด็กๆเนี่ยจะฝึกที่จะสำรวจตัวเอง แต่ครั้งนี้จะเป็นภาพที่มันใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง คือเห็นคุณค่าของตัวเองด้วย
ก็ self esteem นะคะ หรือว่าการเห็นคุณค่าในตนเองเนี่ย ถ้าเด็กมีเนาะ รวมถึงถ้าเราทุกคนมีด้วยเนี่ย มันก็จะเป็นเหมือนภูมิคุ้มกันของชีวิตของเราเนาะ ถ้าเราไปเจออุปสรรค เราไปเจอความผิดหวัง ความเสียใจอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าการที่เรารู้ว่าโอเค เราเป็นใคร เรามีความสามารถอะไร เรามีคุณค่ายังไงอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้เรา ฝ่าฟันกับปัญหาหรืออุปสรรค หรือแล้วก็มีแนวโน้มเนาะที่เราจะรู้วิธีที่จะจัดการกับปัญหาต่างๆ อย่างถูกวิธีมากขึ้นค่ะ
แล้วยังไงดีอะคะ แบบถ้าเราจะเริ่มอะ เราควรจะเริ่มยังไงดี กับพ่อแม่ที่มือใหม่อะ
ถ้าพูดถึงพ่อแม่เนาะ ฝึกเมื่อไหร่ดี เราควรจะฝึก self esteem ของลูกเมื่อไหร่ดี เพราะว่าทุกคนรู้เนาะว่ามันดีกับการที่ถ้าลูกมีอันนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่ว่าขอพูดอีกนิดนึงเพื่อที่จะไม่เข้าใจผิดเนาะ คือการเห็นคุณค่าในตนเองเนี่ย คือการที่เรารับรู้ว่าเรามีความสามารถอะไรเนาะ เรามีสิ่ง
คล้ายๆกับ EP ที่แล้วเลยเนาะ
ดีอะไร ใช่ เพราะว่า self awareness นะคะ มันจะเป็นส่วนหนึ่ง ก็คือถ้าเรามี self awareness มันจะส่งผลให้เรามี self esteem คือมันก็เหมือนจะลิงก์กันเนาะ แต่ว่าการเห็นคุณค่าในตนเองเนี่ย คือเรารู้ว่าเรามีคุณค่าอะไร มีความสามารถอะไร มีข้อดีอะไรเนาะ แต่ในขณะเดียวกันเราก็รู้ด้วยนะว่าเรามีข้อ ที่ต้องควรพัฒนาอะไรด้วย คือถ้าบางคนที่เห็นแต่ข้อดีตัวเองเนี่ย อันเนี้ยไม่ได้มี self esteem ที่ดีนะ อันนั้นอาจจะเป็นเรื่องของหลงตัวเอง
อาค่ะ
เพราะว่าเราเห็นอย่างเดียวว่าเราดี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 แต่เราไม่รู้เลยว่าเราอะมีจุดที่จะต้องพัฒนาต่อยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าคนที่มี self esteem เนี่ยคือ เขาจะรู้ว่าเขามีดีอะไร และเขามีจุดไหนที่เขาอาจจะยังไม่ดี แต่ว่าพัฒนาได้อะไรแบบเนี้ยค่ะ
อา ค่ะ
ซึ่งพ่อแม่จะฝึกยังไงเนาะ จริงๆการที่ให้เด็กตั้งแต่แรกเกิดก่อนเลยเนาะเพราะว่า เด็กเด็กออกมาเนี่ยเนาะคือสิ่งสำคัญที่เด็กแรกเกิดจะต้องรู้อะค่ะ ก็คือจะต้องฝึกการวางใจโลก หรือว่า trust นั่นเองนะคะ
อืม
แล้วพ่อแม่ทำยังไงได้บ้าง
นั่นน่ะสิคะ
พ่อแม่จะไปบอกว่าจงวางใจ
<laughs>
เพราะว่ามีพ่อและแม่อยู่ ก็อาจจะยังไม่ใช่เด็กไม่รู้เรื่องงอแงร้องอย่างเดียวไม่รู้
แปลกๆนะ <chuckles>
แต่ สิ่งที่เราทำกันอยู่อะค่ะ ก็คือช่วยได้เช่น เวลาเขาร้องไห้เนาะก็คืออาจจะมีอะไรได้บ้างเปียก เปียกก็ได้เปลี่ยนอย่างเงี้ยค่ะ พอเปียกได้เปลี่ยนนะเขาก็รู้สึกว่าโอเค
อืม
คือเขาต้องการการเปลี่ยนผ้าอ้อมแต่ยังเปลี่ยนเองไม่ได้เนาะแต่เขาพอร้องปุ๊บเอ้ยมีคนมาเปลี่ยน
อา
แปลว่าคนนี้แหละที่จะช่วยฉันที่ให้อยู่บนโลกใบนี้ได้ หรือฉันหิว
อา
ก็มีนมยัดมาเข้ามาในปากอ๋อคนนี้แหละที่จะช่วยฉันได้ที่จะให้ดำรงชีวิตอยู่ในโลกนี้ได้ หรืออยากให้อุ้ม หรือแบบต้องการการกอดหรืออะไรเงี้ยเขาก็อุ้มอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
คือตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่ จะทำให้เด็กคนนึงโตมาอย่างมีความวางใจโลกได้เนาะ
โอ้โฮ
แบบรู้สึกว่าโอเคฉันก็เป็นบุคคลหนึ่งที่ มีคนที่ดูแลฉันอยู่นะ ไม่ใช่แบบว่าร้องไปเถอะร้องไปร้องจน ไม่รู้จะร้องยังไงแล้วก็ไม่ได้รับการตอบสนองอย่างเงี้ยค่ะ
อ้อ กำลังจะพูดเลยว่าแปลว่าแม้จะเป็นทารกคือพ่อแม่ก็ต้อง
อืม
active ในการที่
ใช่
แบบรีบ
ใช่ใช่
เข้าไปตอบสนองกับลูกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะคือเพราะว่ามันเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เขารู้ว่า
อืม
บนโลกใบนี้มันมีคนที่จะดูแลเขาอยู่ถูกไหมเพราะว่าตอนนั้นเขายังดูแลตัวเองไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เขาจะทำให้มันจะพัฒนาไปเรื่อยๆอะค่ะเป็นอ๋อพอเขาเริ่มวางใจในโลกนี้แล้วเพราะว่าเขามาจากท้องแม่ใช่ไหมอยู่ในท้องแม่มันก็ปลอดภัยอะไรเงี้ยพอมาอยู่บนโลก
อืม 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 อืม
เขาก็ต้องพัฒนาตรงนี้เนาะซึ่งตรงเนี้ยค่ะจะสำคัญต่อการที่เขาจะมองโลกยังไงหรือว่าเขาจะ ไม่เพียงแต่มองโลกเนาะก็มองตัวเองด้วยว่าเอ๊ะฉันเป็นคนที่มีความสัมพันธ์กับใครคนหนึ่งไหมบนโลกใบนี้อะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม
อันเนี้ยก็คือเด็กเล็กๆเลยที่เราจะช่วยได้เนาะแต่ว่า พอโตขึ้นมาหน่อยอาจจะแบบสักขวบ2ขวบหรืออะไรอย่างเงี้ยก่อนเข้าโรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
สิ่งที่เราจะ ช่วยได้เลยอาจจะเป็นเรื่องของการที่เขาทำให้เขาทำยังไงก็ได้เนาะให้เขารับรู้ว่า เขามีคนที่รักและเอาใจใส่เขา
อืม
อยู่เนาะ คือการที่เราจะรู้สึกว่า มีคนคนนึงรักเราอย่างเงี้ย คือ มันก็ต้องมีการกระทำเนาะหมายถึงว่าเขาอาจจะให้เวลาที่มีคุณภาพกับเรา
อืม
หรือเขาอาจจะแสดง ความรักกับเราด้วยการกอดด้วยการหอมหรือแม้แต่ การที่เขาจัดหาอะไรที่มันจำเป็นต่อการใช้ชีวิตของเราแบบเนี้ย มันก็แสดงได้ว่าอ๋อนี่ไงคนนี้เขารักเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งคนนี้ อาจจะเป็นพ่อแม่ก็ได้หรือว่าบางคนไม่มีพ่อไม่มีแม่แต่ว่าเป็นใครก็ได้ที่เป็นคนนั้นให้เขาอะค่ะที่แบบว่าโอเคคนนี้แหละเป็นคนที่รักเขาจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม แล้วถ้าบางคนกลัวว่าแบบโอ๋ลูกมากเกินไปหรือเปล่าถ้าทำแบบนี้มันจะกลายเป็นโอ๋ลูกแล้วลูกจะเอาแต่ใจตัวเองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะเข้าใจคือมันก็มีวิธีเนาะคือการที่จะฝึกให้เด็กเนี่ยมีการเห็นคุณค่าในตนเองอะมันไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องทำทุกอย่างให้เขา
อืม อืม
คือมันก็ต้องมี การให้เขาทำทุกแก้ปัญหาด้วยตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจะบอกว่าให้เด็กแบบ3ขวบไปแก้ปัญหาทุกอย่างในชีวิตตัวเองมันอาจจะไม่ได้เนาะแต่ว่าอะไรที่มันเป็นแค่เกี่ยวกับเรื่องของเขาเองหรืออะไรเล็กๆน้อยๆที่เราก็ต้องดูด้วยว่าเขาทำได้หรือไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะแล้วให้เขาได้ทำ
อืม อืม อืม
มันก็จะทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาทำสิ่งนี้สำเร็จอะไม่ต้องยกตัวอย่างไกลมาก ก็คืออาจจะเป็นเรื่องของงานบ้านเนาะ
อืมค่ะ
3ขวบเนี่ย เราคงไม่ให้เขาถือถังน้ำแล้วก็เอาไม้ถูพื้นมาถูพื้นอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะยากไปเนาะ แต่แบบเช่นการที่เขา
อืม
ช่วยแม่เก็บผ้าที่ตากไว้หรือเอาผ้าออกจากเครื่องซักผ้าหรืออะไรที่มันเป็นอะไรที่เราดูว่า
เล็กๆน้อย
เขาน่าจะทำได้หรือเก็บของเล่นเองหรือแม้แต่
ๆค่ะ
เก็บที่นอนเองได้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือทำให้มันเหมาะกับ
อืม
ช่วงพัฒนาการของเขาใช่ช่วงวัยของเขา
วัย อืม
ถ้าโตมาหน่อยอาจจะเป็นล้างจานไหมหรือเก็บโต๊ะกินข้าว
อืม
หรืออะไรเอาผ้าไปใส่ในเครื่องซักอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ต้องดูว่าแบบลูกเราเนี่ยคิดว่าเขาทำอะไรได้ให้มันเหมาะกับพัฒนาการของเขาเนาะ
อืม อืม
คราวนี้พอเขาทำได้เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือน เราจะติ๊กในใจอะว่าโอเคสิ่งนี้เราทำได้แล้วสิ่งนี้เราทำได้สิ่งนี้
อืม
มันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราก็เป็นคนที่ มีความสามารถนะ
อืม
เราก็ทำได้นะแล้ว
อืม
มากไปกว่านั้นอีกเนาะพอเราฝึกให้เขาได้ทำอะไรด้วยตัวเองเนี่ยแล้วพอเขาทำได้ เรามีการเสริมแรงด้วยการชมไปอีก
อืม อืม
แบบเช่นโอ้โห ไม่หายเหนื่อยเลยเนี่ยเพราะว่าลูกช่วยแม่กวาดบ้านเนี่ยแม่ก็เลยแบบว่ามีเวลามานั่งสบายได้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะยิ่งรู้สึกว่าโห
อืม อืม
ไม่เพียงแต่ว่าทำให้บ้านสะอาดนะแต่แม่อะแม่เห็นนะว่าสิ่งที่เราทำมันทำให้แม่หายเหนื่อยเราช่วยแม่ได้อีกอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็จะเหมือนกับ
อืม
ยิ่งเสริมไปอีกเสริมว่าโอ้โหนอกจากเป็นคนที่กวาดบ้านได้สะอาดแล้วยังทำให้แม่หายเหนื่อยอีกอะไรเงี้ยมันก็จะลิงก์ไปหมด
เออ ให้เขามีความภูมิใจในตัวเองใช่ไหม่คะ
ใช ใช่ค่ะซึ่ง
อืม
นอกจากการให้ฝึกทักษะละ มันก็จะต้องมีอีกก็คือหลายอย่างอะเนาะที่จะช่วยเนาะ
อืมๆค่ะ
อย่างเช่นอาจจะเป็นเรื่องของการอดทนรอคอย คือการสอนลูกให้มี self esteem ไม่ได้หมายความว่า spoil ลูกใช่ไหมเพราะว่าอย่างน้อยเขาต้องอดทนรอคอยกับอะไรบางอย่างเนาะ
อืม อืม
ไม่ใช่แบบว่าโอ้อยากได้อันนี้ต้องได้เลย อยากทำอันนี้ก็ต้องให้ทำเลยอย่างเงี้ยค่ะเราอาจจะต้องมี กฎกติกาที่เราวางด้วยกันเนาะ ว่าอย่างเช่น เขาอยากได้ตุ๊กตาตัวใหม่หรือว่าเกมใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องมีว่าโอเคเรา จะทำยังไงที่จะไปให้ถึง วันที่เขาจะได้อย่างเงี้ย ก็แล้วแต่พ่อแม่เนาะอาจจะใช้การทำความสะอาดบ้านเป็นรางวัลก็ได้เนาะพอทำครั้งที่1ต้องทำกี่ครั้งล่ะถึงจะได้สมมติทำ5ครั้งจะได้เกมใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือ 1นอกจากให้ฝึก
อืม
ทักษะในชีวิตแล้วยังฝึกการอดทนรอคอยได้ด้วยอะไรแบบนี้เป็นต้
อืม อืมอืม
นอันนี้เป็นหนึ่งวิธีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ส้มกำลังนึกภาพแบบพอจะมีข้อสังเกตไหมว่า เด็กคนเนี้ยอะมี self esteem แต่เด็กคนเนี้ยอาจจะต้องช่วยเขาหน่อย ค่ะ
โอเค จริงๆแล้วเนี่ย มันจะพูดว่ามันง่ายก็ง่ายจะพูดว่ายากก็ยากนะคือถ้าแบบว่าง่ายๆก็อาจจะสังเกตดูก็ได้ว่าแบบว่าเขาเป็นคนมั่นใจอะไรเงี้ย
อืม
กล้าที่จะบอกความต้องการตัวเองกล้าที่จะ รู้ว่าตัวเองมีความสามารถอะไรที่จะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เนาะอาจจะแบบเช่นอะไรดีแบบว่า อ่ะลูกช่วยไป บอกพี่พนักงานให้หน่อยว่า เราจะเก็บเงินช่วยมาเช็คบิลหน่อยหรืออะไรเงี้ย
อืม อืม
อันนี้อาจจะแบบ basic แบบ
อืม
มากๆอะไรอย่างงี้เนาะแบบว่าเขาอาจจะแบบว่าบางคนอาจจะไม่กล้ากลัวพูดผิดหรือว่ากลัวอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าแบบโอเคเด็กที่เขารู้ว่าเฮ้ยเขาพูดได้
อืม อืมค่ะ อืมค่ะ
เขาทำได้ต่อให้เขาทำไม่ได้อะก็ ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวมันอาจจะฝึกได้มากกว่านี้หรืออะไรอะไรก็แล้วแต่เนาะเขาจะกล้าใช่ใช่เขาจะกล้าเขาก็จะอาจจะไปอะไรเงี้ย
อาคือเขาจะกล้าลองผิดลองถูกอืมค่ะ เพื่อที่จะส่งเสริมลูกนะคะ
ค่ะ
สิ่งไหนไม่ควรทำกับลูกคะ
ขอเป็นสิ่งที่ควรทำก่อนแล้วกันเนาะก่อนที่จะไม่ควรอะไรเงี้ยเนาะ
อาๆได้ๆได้ค่ะ
สิ่งที่ควรทำเนี่ยก็คือทำยังไงก็ได้ให้เขารู้ว่าเรารักเขาอะ
อืม อืม
อาจจะเป็นเรื่องความเอาใจใส่
อืม
การแคร์ความรู้สึก หรือแม้แต่ เข้าอกเข้าใจหรือเวลาคุณภาพเนาะเอาเวลาคุณภาพนี้ก็สำคัญเนาะบางทีเรานั่งอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยเราก็คิดว่ามันเป็นเวลาที่ให้กันละแต่ว่าโอเคแม่อาจจะสนใจ ช้อปปิ้งออนไลน์อยู่
มือถืออ๋อ
<laughs> ส่วนลูกก็อาจจะกำลังสนใจ การ์ตูนหรืออะไรอย่างงี้เนาะ แต่นั่งอยู่ด้วยกันนะนั่งติดกันเลยแต่อันนี้คือไม่เรียกว่าเวลาคุณภาพ
อืม
เพราะว่าเราไม่ได้ใช้เวลาด้วยกันน่ะคือเราแค่นั่งข้างกันอะไรอย่างงี้เนาะแต่ถ้าเวลาคุณภาพเราจะต้องเหมือนแบบต่างฝ่ายต่าง
อาค่ะ อืม
เหมือนกับ ไม่ได้สนใจในแต่เรื่องตัวเองเงี้ยคือเราจะต้องรับรู้ว่ามันมีอีกคนหนึ่งอยู่ข้างๆเราแล้วก็สนใจในความสนใจของเขาด้วยอาจจะดูหนังด้วยกันก็ได้คือมันไม่ได้หมายความว่าเราคุณภาพต้องมานั่งห้ามมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ใดๆและต้องคุยเรื่อง
อืม อา ต้องคุยกันเท่านั้น <chuckles>
deep deep อะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่
เออ
แต่อาจจะทำอะไรบางอย่างเนาะที่เราได้ทำร่วมกันน่ะ
อืม
คือมันไม่ได้แค่โฟกัสที่ความสนใจของเราหรือว่าของเขาเท่านั้นแต่มันร่วมกันนะคะ
อืม
แต่พอสิ่งที่ไม่ควรทำเนาะหนึ่งก็คือเหมือนกับละเลยบ้าง
อา
นั่งด้วยกันแต่ไม่คุยกันบ้างหรือแบบ
ถามแล้วก็ปล่อย <chuckles> เบลอ <chuckles>
อะไรอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ด้วยเนาะซึ่งอันนี้ดูเป็นเรื่องเบสิกแต่ยากนะแต่ว่าถ้าทำได้มันผลลัพธ์มันก็จะดีเนาะ
ค่ะ อืม
อย่างที่สองก็คือเวลาตำหนิเขาเนี่ยทุกคนน่ะไม่มีใครเพอร์เฟกต์ไม่มีใครทำดีทุกอย่าง เวลาที่เขาทำไม่ดีอ่ะเขาทำผิดเนาะเวลาที่เราตำหนิอะค่ะก็คือไม่ควรตำหนิที่ตัวตน
ค่ะ ยังไงคะยังไงคะ
งงนะ <laughs> คือเวลาเราตำหนิเนี่ย อันนี้ใช้ได้หมดเลยนะกับเด็กกับคนโตอะไรเงี้ยค่ะเวลาเราจะตำหนิใครหรือจะบอกว่าเขาทำผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยเราบอกถึงพฤติกรรม ที่มันผิด
อา ค่ะ
ไม่ได้บอกว่าตัวเขาอะมันผิดเนาะอย่างเช่นแม่ไม่ชอบเลยที่หนูไม่เอาผ้าใส่ตะกร้าเธอมันเป็นคนสกปรกอย่างเงี้ย
อ๋อโอ้โฮ
คือแบบ เธอเป็นคนสกปรกมันคือการบอกตัวตนของเขาว่าเขาเป็นคนสกปรกอย่างเงี้ย
อืม
คือการที่บอกว่าแม่ไม่ชอบเลยที่หนูไม่เอาผ้าใส่ตะกร้าอย่างเงี้ยถูกพูดแค่นี้พูดแค่นี้พออย่าไปพูดต่อคือพูดแค่นี้เขาก็จะรู้อ๋อแม่ไม่ชอบอะไรไม่ชอบพฤติกรรมที่เราไม่เอาผ้าใส่ตะกร้า
อา อา <chuckles> อืม
หรือแม่ไม่ชอบเลยนะที่กินข้าวอ่ะแล้วไม่เอาไปไว้ที่อ่างล้างจาน ถ้าจะให้ดีก็บอกเลย แม่อยากให้หนูเอาจานไปไว้ที่อ่างล้างจานอะไรเงี้ยคราวหน้าหรืออะไรก็ว่าไปอะไรเงี้ยแต่ถ้าแบบเราไปแอดเธอเป็นคนสะเพร่านะ
อืม อา
เธอเป็นคน
เหมือนไป
ดื้อด้านนะอะไรอย่างเงี้ย
อาค่ะ
ก็คือเหมือนเราไปเอา อะไรบางอย่างเขียนอะ
ไปติดป้ายเออ
ติดป้ายที่หน้าผากเขาอะว่าแบบ
ที่เขาอืม
เขาเป็นคนอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเวลาเราตำหนิอะเราจะไม่ตำหนิที่ตัวตนเราตำหนิที่พฤติกรรมนั้นๆเนาะ
อา อืมค่ะ
ไปโรงเรียนสายอย่างเงี้ย นอนตื่นสายอะเป็นพฤติกรรมเนาะแต่แบบขี้เกียจสันหลังยาวอย่างเงี้ยเป็นตัวตน <laughs>
อืม เป็นตัวตนเออ <chuckles>
เขาจะมองอ้าวโห โอเคถ้าอย่างนั้นแม่มองว่าฉันเป็นคนขี้เกียจฉันก็ไม่ต้องอยากตื่นเร็วหรอกเพราะว่าเป็นสิ่ง
เฮ้ย อามันมีผลเนาะ
ที่แม่บอกแล้วไงว่าฉันเป็นคนขี้เกียจอย่างเงี้ย
อา เอออันนี้ใช้ได้กับทุ
ประมาณนั้น ใช่ใช้ได้กับทุกคนไม่ว่าจะเด็กหรือว่าผู้ใหญ่เนาะ
กคน
ต่อมาอันที่สามก็คือเวลาเราตั้งความหวังอะ ให้มันตั้งให้มันสมเหตุสมผลแบบไม่ใช่เกินจริงเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อย่างเช่นอะไรอย่างเช่นลูกเราเนี่ยอยู่ในสักประมาณกี่โมง กี่ขวบนี้นะ7 ขวบอะสมมติ7 ขวบ
อา7 ขวบอืม
แต่เราคาดหวังว่าเขาจะต้องรู้ทุกอย่างว่าวันนี้การบ้านมีอะไรบ้างและจะต้องแบบ cover ทุกอย่างที่มันเป็นการเรียนในวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือบางทีแบบ7 ขวบแค่ให้นั่งอยู่กับที่7 นาทีอะไรอย่างเงี้ยมันก็ เก่งแล้วอะแต่ว่าแบบว่าคือเราจะไปคาดหวังให้มันเกินตัวเขาอย่างเงี้ยก็ไม่ได้หรือ7ขวบแต่อยากจะให้ขัดห้องน้ำสะอาดมากอย่างเงี้ย
อืม อา
มันก็ไม่ได้อะคือเหมือนกับว่าเวลาเราตั้งความหวังกับลูกอย่างเงี้ยค่ะก็คือให้ตั้งตามความเป็นจริง
ค่ะ ต้อง ใช้ความเข้าใจด้วย
ใช้ความเข้าใจกับพัฒนาการเขาด้วย
อืม
ไม่ใช่คิดว่าแบบฉันอุตส่าห์สอนมาเท่านั้นเท่านี้เธอจะต้องรู้สิจะต้องรู้ว่าต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีมันก็ผิดพลาดกันได้หรืออะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็อันที่4ก็คือมีเงื่อนไข
อืม
กับความรักที่จะให้ลูกอะค่ะอันนี้ไม่ควรทำ
สร้างเงื่อนไขเหรอคะ
คือแบบว่า ฉันจะรัก ลูกก็ต่อเมื่อทำ1 2 3 4 5
อา
อะไรแบบนี้
ใช้ความรักเป็นข้อแลกเปลี่ยนเนาะ
อะไรอย่างเงี้ยคือหมายถึงว่า
อืม เช่นได้ไหมเช่นได้ไหม
คือ เด็กอะเนาะบางทีเราทำผิดเราทำพลาดอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะไม่ได้แบบสอบได้ 4.00 หรือว่า4.0 ก็เวอร์ไปเนาะแบบพ่อแม่ถ้าตั้ง 4.0 มันก็อาจจะแรงไปหน่อยเอาสักเท่าไหร่เลย 3.5 อะ
อะ
3.5 เธอต้องได้ละอะพ่อแม่ก็คิดอย่างนั้นเนาะแต่บางทีแบบเฮ้ยมันไม่ไหวอะมันได้ 3.3 อย่างเงี้ย ก็ต้องทำให้ยังไงก็ได้ให้ลูกรู้ว่าแบบก็ยังรัก
อา
คือมันไม่ได้หมายความว่า 3.5 ถ้าไม่ได้ 3.5 ฉันจะไม่รักนะ คือจะไม่ว่าเธอจะเป็นยังไงเธอจะผิดพลาดเธอจะทำไม่ได้อย่างที่ พ่อแม่คาดหวัง
อืม
หรือว่าเธอจะไม่สวยไม่รวยไม่เก่งหรืออะไรอย่างเงี้ยยังไงพ่อแม่ก็รักอยู่ดี
ต้องบอกเขาแหละเนาะว่าขรักในความพยายามของลูกเปล่า
ใช
อ่า
ใช่ใช่คือ รักในตัวตนของลูก
อา
รักที่ลูกคือไม่ว่าลูกจะเป็นยังไงอ่ะก็รักก็เหมือนที่พระเยซูรักเราอย่างเงี้ย
รัก อืม
เราจะอ่านพระคัมภีร์ทุกวันหรือเราจะเฝ้าเดี่ยวทุกวันหรือเราไม่เฝ้าเดี่ยวเลย
อืม
หรือเราจะหายไปจากโบสถ์8 ปีแล้วเพิ่งกลับมา
อืม
หรือเราจะไม่ได้เป็นคริสเตียนมาก่อนหรือเราจะทำไม่ดีมาก่อนแต่สุดท้ายพระเยซูก็
รักเรา
รักเราอย่างที่เราเป็นจริงๆถูกไหม
อืมค่ะ
ไม่ได้ความรักไม่ได้มากขึ้นหรือน้อยลงที่
ตามความการกระทำ
ขึ้น ใช่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของเราแต่ว่ายังไงอ่ะ
อา
ก็รักก็คือรักอยู่แล้ว
อืมแล้วเราจะแสดงออกกับลูกยังไงล่ะแบบเนี้ยที่ให้ลูกรู้ว่าเฮ้ยเราไม่ได้รักเขาเพราะว่าเขาทำแบบ
อันเนี้ยมันจะเห็นชัดเลยนะถ้าเราทำผิดมา
อืม
ถ้าลูกทำผิดมา แล้ว react ของพ่อแม่เป็นยังไงอันเนี้ยจะวัดเลยว่า
อืม
พ่อแม่รักหรือเปล่าหรือว่าพ่อแม่มีเงื่อนไขอะไรอย่างเงี้ย
อา
อะไรดีอะแบบว่าสอบไม่ติดอะสมมติ
อา
โห ตั้งเป้าหมายกับการสอบเข้ามหาลัยในปีนี้มากแต่สอบไม่ติดอย่างเงี้ยหนึ่งใช้วิธีการพูดไหมพูดก่อนว่าโอเคไม่ว่าจะเป็นยังไงแม่ก็รักหรือพ่อก็รักยังไงลูกก็คือลูกต่อให้ลูกสอบไม่ติดแล้วก็ดูว่าโอเคงั้นเรามาดูไหมว่าเราจะช่วยกันยังไงกับการที่เราจะแก้ไขสถานการณ์นี้ก็ไม่เป็นไรเราก็จะพยายามกันใหม่พ่อแม่ก็ยังเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันต้องมีทั้งการขับพูด
อืม อืม อืมค่ะ
แล้วก็แสดงออกด้วยเนาะคือไม่ใช่พูดอย่างเดียวคือพูดตาแข็งแบบ
อา
ไม่เป็นไรนะ เข้าใจ ก็ไม่ใช่เนาะ
เสียงแข็งเสียงแข็ง
เสียงแข็งตาแข็งอย่างเงี้ยลูกก็จะแบบเอ้าสรุปรักอย่างที่เป็นปะวะอะไรอย่างงี้เนาะ
อา เออ
แต่ถ้าเราแบบเฮ้ยหน้าตาเราไปอ่ะแบบ
อา
เราไปกอดเขาแล้วมันก็มีภาษากายด้วยใช่มันก็จะรับรู้แล้วเขาพูดจริงนะคือคำพูดกับการกระทำเขามันตรงกันอะไรเงี้ย
ภาษากายเราแบบ อืมอืม อืม อามีข้อต่อไปอีกไหมคะหรือว่าเหมือนอะไร
เอาเท่าที่ก็คิดว่าแค่เนี้ย จำได้กันหรือเปล่า
<laughs>
จำได้กันหรือยังอะไรเงี้ยค่ะ
เออ คุ้นๆว่ามีเรื่องเกี่ยวกับการเปรียบเทียบ
อ๋อโอเค
เออใช่
ใช่ใช่ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของการยอมรับอย่างที่ลูกเป็นด้วยแหละเอาจริงๆอ่ะก็คงไม่มีพ่อแม่คนไหนเนาะที่จะไม่หวังดีกับลูกอ่ะคือทุกอย่างที่เขาทำอ่ะเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเปรียบเทียบหรือดุด่าหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืม
ทุกคนอ่ะก็บอกหมด
อืม
ว่าทำเพราะหวังดีทำเพราะอยากให้ลูกให้ได้ดีอะไรต่างๆเนาะแต่บางทีการรับรู้ของลูกเนี่ย มันไม่เป็นอย่างนั้น
อืม
พอเราเปรียบเทียบกับลูกเพื่อน
มันอาจจะไม่ใช่ลูกเพื่อนสิบางทีพี่เออพี่น้องเนี่ย
ลูกคนข้างบ้านอะไรเงี้ย พี่น้อง อันนี้ก็ <laughs> อันนี้คือเจ็บปวดนะซึ่งตรงเนี้ยคือถามว่าพ่อแม่
<laughs> เออ
อย่างที่บอกอะไม่มีพ่อแม่คนไหนไม่รักลูกเขาก็รักลูกกันหมดนั่นแหละแต่ว่าบางอย่างที่เราทำโดยที่เราไม่รู้ตัวเนาะเฮ้ยเราหวังดีคือเราอยากให้เขาขยันขึ้นเราอยากให้เขากระตือรือร้นขึ้นอะไรเงี้ย
อืม อืม
เราก็ ลืมที่จะไปเปรียบเทียบว่า ทำไมไม่ดูอย่างคนนั้นสิคนนั้นทำดีนะคนนี้ทำดีอะไรเงี้ยค่ะซึ่ง
อันนี้ อืม
ตรงนี้เนี่ย ลูกเนี่ยก็จะมองแล้วว่าแบบ คือหนึ่งไม่ได้รับรู้ละ <laughs> ว่าพ่อแม่ยอมรับเราอย่างที่เราเป็นเนาะก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ได้ดีเท่าคนนั้นเราไม่ได้ดีเท่าคนนี้ยิ่งโดยเฉพาะ
อืม
พี่น้องด้วยกันเองอย่างเงี้ย มันจะทำให้เราเกลียดพี่น้องกันเองอะคือรู้สึกว่าฉันไม่ได้ดีเท่าเธอนี่ฉันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ซึ่งตรงเนี้ย ก็ถ้าพ่อแม่ aware ได้เนาะคือมันหลุดได้บ้างแหละแหม
อืม
ใครจะไปเป๊ะทุกคนเนาะ
ใช่อาๆ
มันก็หลุดได้บ้างแต่ว่าสุดท้ายแล้วพอเราหลุดไปแล้วอย่างเงี้ยเราอาจจะต้องกลับมาว่าโอเคเหมือนมา make sure กับเขาอีกทีว่า สิ่งที่เราอยากให้เขาเป็นหรือว่าสิ่งที่เขาอยากที่จะช่วยเหลือเขาเนี่ย คือมันทำยังไงได้บ้าง
อา
โดยที่หมายถึงให้เขาแข่งกับตัวเองนะ เก็ตไหมคือไม่งั้นนะแบบเฮ้ยไม่ให้พูดอะไรเลยเหรอไม่ให้บอกอะไรลูกเลยเหรอมันก็ไม่ได้ใช่ไหมแต่บอกได้แต่ไม่ต้องมาเอาอีกคนมาเปรียบเทียบ
อาๆเก็ตๆอา อา อา ดีมากเลยนะแปลว่าแบบจริงๆแล้วอะคนเป็นพ่อเป็นแม่ก็พลาดได้แต่ว่าวิธีการพลาดถ้าพลาดไปแล้วสิ่งสำคัญคือกลับไปคุยกับลูก
ได้ ใช่
เออขอโทษลูกด้วยก็จะดีเหมือนกันเนาะเออ
ใช่คือเค้กว่าแบบการที่เรามี mindset แบบนี้ดีนะ
อืม
ว่าไม่ว่าเราจะเป็นลูกหรือเราจะเป็นพ่อแม่เราขอโทษกันได้อะคือพ่อแม่ก็อย่างที่บอกอะพ่อแม่คือมนุษย์นะคือพ่อแม่ไม่ใช่แบบ
อืม อืม
เป็นเทวดามาเกิดหรืออะไรอย่างงี้เนาะที่จะแบบว่าทำทุกอย่างถูกต้องหมดอะไรเงี้ยพ่อแม่ก็ต้องเรียนรู้ลูกก็ต้องเรียนรู้ดังนั้นน่ะซึ่งลูกอะผิดอะก็ควรขอโทษพ่อแม่คือมันไม่ใช่ว่า
อืม
ฉันเป็นลูกว่าจะต้องแบบ
อาต้อง
ฉันมีสิทธิ์ อะไรอย่างเงี้ยนะ
โอ้
มันก็
<chuckles> Trend <chuckles>
คือทุกคนมีสิทธิ์อะทุกคนมีสิทธิ์พ่อแม่ก็มีสิทธิ์ลูกก็มีสิทธิ์คือมันเป็นความสัมพันธ์ที่ถ้าเราอยากจะมีความสัมพันธ์กันอะ
อา อา อืม
มันก็ต้องมีเรื่องที่กระทบกระทั่งเรื่องผิดพลาดเรื่องอะไรกันบ้างแต่ว่ามันก็ต้องอยู่ที่ว่าเราอยากจะคีปความสัมพันธ์นั้นไหมถ้าเราอยากจะรักษามันไว้เราก็ต้องยอมที่จะบอกขอโทษ
อืม
อีกคนก็ต้องให้อภัยกันหรือว่าก็ต้องมาคุยกันอะเค้กว่าการคุยกันอะมันเป็นอะไรที่ดีมากๆกับทุกความสัมพันธ์เนาะไม่ว่าจะพ่อแม่ลูกคู่รักเพื่อนร่วมงานหรือใครก็แล้วแต่อย่างเงี้ย
อืม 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 อืม
โดยต้องกลับไปเอา self awareness อันแรกนะว่าเราต้องดูก่อนว่าเราอารมณ์อะยังไง <laughs> คือไม่ใช่แบบว่ากำลังเดือดเลยแล้วก็คุยกันอย่างเงี้ยอันนี้พัง
อืม อ๋อเออ <chuckles>
อาจจะต้องแบบเป็นอารมณ์ที่ปกติก่อนแล้วก็มาคุยด้วยเหตุด้วยผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา อืมอา
ยากนะยากแต่ว่า
ยากอืม
ฝึกได้
อืม
แล้วก็ถ้าฝึกแล้วทำได้ก็จะดีกว่า
อืมโอเคครอบครัวแบบจัดการได้ประมาณหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าลูกอะออกไปข้างนอกเนาะไปโรงเรียนไปเจอคำพูดหรือไปเจออะไรบางอย่างสถานการณ์บางอย่างที่ทำให้สูญเสียความมั่นใจทีเนี้ยลูกบาดเจ็บเออกลับมาแล้วพ่อแม่จะทำยังไง
จะทำยังไงนะ คือจะบอกเลยนะว่า เราจะต้องทำให้บ้านอะ บ้านในที่นี้เนาะไม่ใช่แค่โครงสร้างบ้านอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่คนที่อยู่ในบ้านอย่างเงี้ย เป็นคนที่ปลอดภัยสำหรับลูกที่สุด
อืม
เนาะคือต่อให้เราไปเจอเรื่องเลวร้ายอะหรือโลกจะเลวร้ายกับเราแค่ไหนอะแต่เรากลับมาที่บ้านอะมันต้องเป็นบ้านที่ ปลอดภัยอบอุ่นและพร้อมที่จะ
อืม
support เรา
อืม
เสมอ อย่างเงี้ยมันเหมือนเรากลับมาแท่นชาร์จอะ
อาๆๆ
ชาร์จเสร็จออกไปใหม่อย่างเงี้ยแต่ถ้าลองนึกภาพข้างนอกโอ้โหแบตจะหมดละ
เป็นไฟเลย <laughs> อา
<laughs> แบตจะหมดละกลับมาดูดอีกดูดแบต
อา
ก็คือไม่ต้องละจ้ะ <laughs>
<laughs>
คือมันถึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเด็กเดี๋ยวนี้ฆ่าตัวตายเยอะมาก
อืม อาค่ะ
เพราะจะอยู่ไปทำไมอะข้างนอกก็ร้ายข้างในก็ร้าย
อาๆ อืม
ไม่มีใครดีกับฉันเลยดังนั้นโลกนี้มันไม่น่าอยู่สมมุติเราไปทำผิดพลาดมาสมมตินะแล้วเราก็โดนด่ามาละ
อืม
<laughs> เต็มเลยแบบข้างนอกอย่างเงี้ยกลับมาบ้านโดนด่าซ้ำ
อืม
<laughs> อย่างเงี้ยื
อ ม
คือมันอาจจะแบบ
เศร้านะ <chuckles>
มันก็เท่าเนาะแต่
อา
คือเราก็รู้แล้วว่าเราก็ทำผิดอะเนาะแต่ว่ากลับมาเราก็อยากได้กำลังใจเนาะแบบโอเค
อืม
พ่อแม่อาจจะไม่ได้บอกว่าลูกไม่ได้ทำผิดอันเนี้ยผิดคือหมายถึงว่าการที่ ปกป้องลูกโดยการบอกว่าลูกฉันไม่ผิดลูกฉันเป็นคนดีลูกฉันอย่างเงี้ยอันเนี้ยไม่ควร
ไม่ อืม
คือผิดก็คือผิด แต่ว่าเรากลับมาดูสิว่าแล้วเราจะแก้ไข กับความผิดนี้ยังไงได้บ้างพ่อแม่จะช่วยยังไงได้บ้างจะเป็นกำลังใจยังไงได้บ้างอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
คือเหมือนเอาความจริงมาคุยกันแล้วก็คือก็อย่างที่บอกอ่ะมันต้องยอมรับก่อนยอมรับความจริงที่เกิดขึ้นว่ามันคืออะไรแต่ว่าเรายอมรับด้วย
อืม อืม
ความเข้าใจแล้วก็ความรักเขาอย่างเงี้ย
อืม ไหนมีข้อพระคัมภีร์หรือว่าพระเจ้าหนุนใจอะไรเราเรื่องการเห็นคุณค่าในตัวเองบ้างไหมคะ
จริงๆอ่ะ
เออ
คืออันนี้มันเบสิกมากแบบว่า
อืม
คริสเตียนทุกคนอะต้องท่องได้ <laughs> ก็คือยอห์นบทที่3ข้อที่16ใช่ไหมเพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกเนาะซึ่งโลกเนี้ยมันไม่ใช่
อืม
earth มันไม่ใช่แค่แบบแผ่นดินผืนฟ้าหรืออะไรแค่นั้นแต่มันคือคนที่อยู่ในนั้นด้วยอะไรเงี้ย
อืม
จน
ยอม
ให้ลูกตัวเองอะมาตายเพื่อคนเหล่านี้ต่อให้จะไปทำอะไรมาอย่างโจรอย่างเงี้ยไปฆ่าคนมาหรืออะไรเงี้ย
อืม อืม
แต่ถ้าเขากลับใจพระเจ้าก็รักอย่างเงี้ย
อืม
ก็รู้สึกว่าเฮ้ยคืออันนี้มันเป็นความรักที่แบบ มันใช้ได้ <laughs> ใช้ได้จริงในชีวิตเนาะคือไม่ว่าเราจะเป็นยังไงเราจะ
อืม
อะไรก็แล้วแต่เงี้ยเรารู้ว่าพระเจ้ารักเราเนาะและความรักนั้นน่ะมันไม่ได้หมายความว่าเรารู้พระเจ้ารักเราก็จะเลวต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ <laughs> คือเรารู้แล้วพระเจ้ารักเราก็อยากทำให้คนที่เรารักเขาแฮปปี้เนาะ
อืม อืม อืม
หลายอย่างที่เราทำเราก็รู้สึกว่าเราทำแล้วเขาจะยิ้มเนาะเขาทำแล้วเขาจะชอบเนาะ
อืม อืม
ก็เหมือนกันเหมือนกับลูกเนี่ย ถ้าเขารู้ว่าเขารักมีคนรักเขาอะ
เขาอืม
เขาคงไม่อยากที่จะมาทิ่มแทงคนนั้น
อาไม่อยากอา
หรือไม่อยากทำให้คนนั้นเฮิร์ตอยู่
เสียใจ อา
ซ้ำแล้วซ้ำเล่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อาค่ะ
เขาก็คงอยากจะทำให้คนนั้นมีความสุขอะไรเงี้ย
อืมอืม
มันก็อยากที่จะดำเนินชีวิตฝ่าฟันอะไรอุปสรรคความยากของชีวิตอะไรอย่างเงี้ยได้เนาะ
อืม
แต่ถ้ามันไม่มีอ่ะมันก็ไม่รู้จะสู้ไปทำไมเนาะมันก็แบบ
อืม
ก็เลือกที่จะแบบ จบชีวิตตัวเองหรือแบบใช้ชีวิตแบบไม่มีเป้าหมายอะไรแบบเนี้ย
อืม เปรียบเทียบได้แบบเห็นภาพอยากฝากอะไรไหมสำหรับคำว่า self esteem ไม่ใช่สำหรับเด็กก็ได้
ก็อยากจะบอกว่าจริงๆเราทุกคนน่ะมีคุณค่าเนาะมีคุณค่าของตัวเองอ่ะการมีชีวิตอยู่ของเราอาจจะแบบ เราอาจจะมองไม่เห็นหรอกว่ามันจะมีประโยชน์อะไรกับใครวะหรือมันจะมีความหมายอะไรกับใครอะไรเงี้ยแต่ว่า เชื่อไว้เถอะว่าจริงๆอ่ะการมีชีวิตอยู่ของเราอ่ะ มันจะมีผลกับใครคนใดคนหนึ่งหรือแม้แต่อาจจะไม่ใช่แค่คนเดียวอาจจะมากมายเลยอะไรเงี้ยถ้าเรารู้ว่า เราพยายามที่จะมีชีวิตอยู่ให้มันมีคุณค่ากับคนอื่นอ่ะ
อืม ขอบคุณมากเลยนะคะคุณเค้กก็คราวหน้าไว้เจอกันในเรื่องอื่นๆเนาะ
ค่ะ ได
สำหรับวัน้นี้ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณผู้ฟังด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์รายการสถานีนานาเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ